ต่อไป เราเลข2เลข5เลข5เลข0 4 8ข่าวในพระราชสำนัก ช่อง5แล้วก็ทั่วไป นี่จะเป็นการร้องเรียนเพื่อน ที่เป็นผู้พิพากษา เกี่ยวกับคดีของอดิศักดิ์ ธานีเนียมอยู่ที่รจ.อุดรธานี ว่าไปทำอะไรมาบ้าง เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์อุดรธานีนะครับอย่าเพิ่งทำอะไรนะครับววิทยุ เดี๋ยวได้สอบสวนกันแน่ครับ ตั้งแต่เล่นเกมสนุกเกอร์147แล้วก็เกมฟุตบอลในที่นี้ก็คือ เป็นสนามปูนแท้ๆนะครับเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์อุดรธานี แม้กระทั่งนางสาวปิยพรธานีเนียม ประพจน์ประพัฒน์ แม้กระทั่งคนที่ไปเยี่ยมยามถามข่าว นายอดิศักดิ์ ธานีเนียมภายในระยะเวลา8 ปี อย่าลืมนะครับนี่คือเรื่องจริงแล้วก็นางประคองธานีกุลซึ่งเป็นภรรยาของ นายสุรพลธานีกุลแล้วก็ส่วนที่เหลือ เข้าใจหรือเปล่าครับแม้กระทั่งคนที่สงสัยว่าเขาเอาเงินมาจากไหนกันนะ ที่ฝากเข้าบัญชี Google อย่าลืมนะครับบัญชี Google นะครับ ไม่เหมือนใครด้วย โดยอิงบริษัท DTAC นะครับอย่ามั่วนะครับนั่นคือเรื่องจริง